เดี๋ยวรอพบกับทุกคนด้วยนะพบกับนะครับวันนี้ก็ผมเป็นใครไม่ใช่โฮมนะครับ เออเออเท้าจมดิน เอเท้าจมทโน <laughs> นะครับ ก็ จะมาเล่นเกมมาครับ เอาชีวิตรอดตอนแรกนะครับ อ่ะ เริ่มเลย ขออภัยนิดนึงด้วยครับ มันจะมีอาการแหลกหน่อยนะครับ โอเค นะครับ ก็ ผมจะมา ไอ้นี่นะครับ เอาชีวิตรอด ผมรู้แล้วครับว่าจะทำอะไรยังไง แต่ นะครับ ก็จะมาง่ายๆเลยนะครับ เอาชีวิตรอดตอนแรกจะมาอยู่ตรงไหนดีวะ ตรงนี้ดีกว่าวะ ปึ๊บ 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 อ๋อ ทุบสโนว์ออก ไม่ต้องทุบหรอกมั้ง ไม่ต้องทุบหรอก ช่างมัน ขุดดิน ครับ เอาชีวิตรอดตอนแรกนะ อ่ะ ขุดดิน โอ้โห อ๋อ เออ เก็บ snowball ไว้ อ้าว มันไม่ได้ snowball อ้าว มันไม่ได้ snowball อ่ะ อ้าว หรือว่าที่ขุดไม้มันใช้ไม่ได้ ก็ไม่เป็นไรเหมือนกัน แปลว่าเราก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วนี่ เออ ใช้เฉพาะตอนจำเป็นเท่านั้น ยังไง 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 เราก็ไม่ใช้อยู่ดี snowball ไว้ปาใส่คนอื่นเล่น มันช่วยอะไรได้ ก็ช่วยแค่ทำ snowman เอง เอาไว้เราไป สิบห้า สิบห้าจุดศูนย์ ถ้าเราไป ดี เอ็น ได้ค่อย ค่อยเอาขุดเอามาใช้ อืม โอเค ชีวิตเราแต่โอ้โห แป๊บเดียวเอง ที่ขุดไม้ก็พังจะพังละ ใช้แป๊บเดียวเองไม่คุ้มเลยว่ะ คนที่สร้างไหมครับ นี่ก็ชื่อว่านอสนะครับ สร้างไม่เห็นจะดีเลย เอ ที่ขุดอันนี้แป๊บที่ขุดดินแป๊บเดียวเอง โอ้โห พังและโคตรกากอะ ใช้ ใช้ ไอ้นี่ยังดีกว่าอีก เอ ลงมอดที่ขุดยังดีกว่าอีก ให้มัน ให้มันนานขึ้น ยังดีกว่าอีก แต่มันไม่มี อืม ขออภัยหน่อย โอเค ลงแล้วมั้ง สักห้องประมาณเท่านี้ก็พอ เดี๋ยวถ้าไม่มีของอะไรที่เราต้องการวางเยอะๆ ค่อยเอามาปรับปรุงใหม่ โอเค แล้วจะทำอะไรต่อดี ตัดไม้ด้วยกัน เอ้ย ทำที่ขุดหินก่อน อืม ที่ขุด ทำที่ขุดหินแป๊บ แล้วก็ขุดหินเกินก่อน เอ้ย อ๋อ ตัวตัว ปุ๊บ โอเค เดี๋ยวเตียงนอนจะวางไว้ตรงนี้ ที่ตรงนี้ เอาเดี๋ยวเราต้องใช้เตาเผาด้วยดิ เอ้า จะมืดแล้วเหรอ เฮ้ยมืดไวยัง เออ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าผมยังไงก็ไม่ได้เปิดมอน ดีเหมือนกัน เพราะว่าผมยังไม่ได้เปิดมอน ผมต้องขออภัยหน่อยนิดนึงครับ อย่างยิ่งครับ ที่ผมไม่ได้เปิดมอนนะครับ ผมขออภัยมากๆ เพราะว่าผมยังมีของไม่ค่อยเยอะไงก็เลยปิดมอนไว้ก่อน ไม่ต้องถามหรอกว่าผมขี้ป๊อตผมที่จริงผมไม่ป๊อตหรอก แต่ เอ้ย อะไรอะเหล็กอ๋อเจอเหล็กอ๋อแต่ไม่มีช็อต ไม่เป็นไร อ่ะ ที่ขุดอันนี้ กับอันนี้ แล้วก็ที่ขุดดินไปด้วยดีกว่าแฮะ ปั๊บปั๊บปั๊บที่ขุดไม้ไม่ใช่อืม ดีเหมือนกัน โอเคเออเออครับทั้งหมดเลย อ่ะครับแล้วนี่ครับหมด เก็บได้ละ เออ ปึ๊บ อืม โอเคนะครับ อ่ะ โอเค ปักไป ผมรู้แล้วครับว่า YouTube แจ้งมาห้ามห้ามถ่ายเกินกี่นาทีในช่องคลิปนี้ครับ ห้ามเกินประมาณ สิบห้า นาทีครับ อยู่ช่อง YouTube แจ้งมาครับ ตอนนั้นผมถ่ายกำลังกำลังจะลง YouTube ไง เกิน สิบห้า นาทีก็เลยลงไม่ได้ ผมต้องขออภัยอย่างยิ่ง ไม่เป็นไรนะครับ พูดไม่เป็นไรอะไรล่ะ ลงไม่ได้ <laughs> ที่จริงภาค สิบสามจุดสอง ออกแล้วนะครับ ซึ่งก็ผมก็ยังไม่ได้ดาวน์โหลดนะครับ ไปดาวน์โหลดใต้คลิปนะครับ ทุกๆท่านนะผมหมายถึงผู้ผู้ชมนะครับ ไม่ได้หมายถึงคน ไม่ได้หมายถึงที่ผมเล่นนะครับ เนี่ย ใครนี่ไม่รู้ ใครไม่รู้นี่โคตรกากเลย <laughs> ใครไม่รู้โคตรกากเลยคอมเมนต์ ถ้าใครอยากให้ผมสร้างอะไรให้ทำอะไร คอมเมนต์มาบอกได้นะครับ ผมไม่ว่านะครับ ผมทำได้หมดนะครับ ยก ยกเว้นไอ้ของ ยกเว้นอย่าหาของที่ผมมีไม่ครบนะครับ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ามันครบหรือเปล่า นี่ภาค ศูนย์จุดสี่ มันออกอะ ซึ่งผมต้องการท็อตนะครับตอนนี้ <laughs> ไม่มีเลย ก็ไม่เป็นไรเรามีนี่อยู่จากเจอฐานมากเลย แต่ไม้หมดตูด ไม่เป็นไรถ้าคุณมาเยอะละ อืม ครับของหน่อย อันนี้ไปตัดไม้ แค่นี้แหละ ปิดมอนไว้อยู่ไม่เป็นไร ไม่ต้องการดาบ ถึงเปิดมอนไว้ต้องการดาบ ผมต้อง ที่จริงผมก็ไม่อยากเปิด ที่จริงผมก็อยากเปิดมอนนั่นแหละครับ แต่ว่าผมมีของไม่เยอะไง ก็เลยยังเปิดมอนไม่ได้ เดี๋ยวคลิปสองผมเปิดมอนไว้นะครับ คลิปแรกผมขออภัยหน่อย นะครับ ที่ ที่โดยความไม่สะดวกนะครับ คอมเมนต์มาบอกได้นะครับ อยากให้มีอะไรที่ผมช่วยได้ก็คอมเมนต์มาบอกนะครับ ผมไม่ว่า เดี๋ยวผมจะตอบกลับคืนไปครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาอ่านคอมเมนต์ตอนประมาณสายๆนะครับ อ่านกี่โมงก็ได้ครับที่เป็นตอนสายๆ ประมาณสักเจ็ดโมง ถึง ถึง ถึงเที่ยงนะครับ ประมาณนี้นะครับที่ผมจะอ่าน นะครับ ตัดไม้ไปก่อนเลิกกัน ตัดไม้มาเยอะละ ไม่เป็นไร ไม่ต้องตัดละ ใช้ไม้ประหยัดหน่อย ทำไม้หมดแล้วก็ไปตัดใหม่ ใช้ไม้คุ้มค่า โคตรจีจีเลย โอเค ถ่ายได้มาหกนาทีอะ นะครับ ก็จะมีวันนี้ก็ผมจะมาถ่ายคลิปไม่นานครับ ประมาณสิบสี่ สิบสี่นาทีตรงเบ๊ะปุ๊บผมก็ปิดคลิปนะครับ เอาถ่านเสร็จเมื่อไหร่เนี่ยไม่บอก เออถ่านอะไรพูดได้แปลกอะ <laughs> เออ ลืมเผาเหล็กไว้ ไม่ เอาถ่านนี้มาไว้ตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็เผาเหล็กด้วยงอ สมองดี ตุ๋ยสมองดีอะไร <laughs> ใช้ไม้ก็ประหยัดหน่อยนึง ถ้าใครอยากจะใช้ไม้แบบนี้ครับ อย่างผมครับ คุณต้องใช้อย่างประหยัดหน่อยครับ ถ้าไม้หมดแล้วก็ไปตัดใหม่ได้ครับ ไม่ต้องปัด ไม่ต้องตัดมาเยอะครับ บางคนก็บอกเงี้ยบอกบอกว่า พี่พี่น้องน้องไม่ตัดมาเยอะเลย เยอะๆเลย มาตัดมาเยอะๆเลยก็ได้ จะได้ไม่ต้องตัดเอง บางคนคอมเมนต์มาบอกอย่างเงี้ย บางที ที่จริงผมก็อยากจะตัดอยู่หรอกครับ แต่ แต่ แต่ผมใช้ไม้อย่างคุ้มค่านะครับ ผมใช้ไม้คุ้มค่า ผมไม่ ผมไม่ค่อยชอบทำลายป่าเท่าไหร่ อืม จริงๆ อืม ป่ามีคุณค่านะครับ อย่า อย่าไปทำลายมันครับ ป่ามีคุณค่า ขุดหินตั้งนานแล้วเนี่ย ได้เจ็ดนาทีแล้ว กิกิ อย่าเจอกิปเปอร์ เอ้ย ปิดมอนไม่อยู่ พูดอะไรตั้งหนาเนี่ย อืม ขุดหินไว้ก่อนนะครับ อืม ติ๊บ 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 รู้ละ ทำยังไง นะครับ อืม โอ้ จะพังละ ขุดหินแค่นี้ก่อนแล้วกัน ได้ ได้หินมาชุดนึง เดี๋ยวปรับ เดี๋ยวผมทำปรับปรุงอันนี้หน่อยเสร็จปุ๊บก็ปิดคลิปเลยดีกว่า ถึงจะไม่เกินสิบสี่นาทีก็ตาม เพราะว่า เพราะว่าก็ผมอยู่ที่อื่น ที่อื่นนะ ผมก็เลยมาถ่ายคลิปหน่อย นะ โอเค อืม ที่ขุดมา เจาะไว้เลย อืม โอเค โอเค ปรับปรุงห้องก่อน เสร็จปุ๊บก็ ไอ้นี่หน่อยนิดนึง พูด ผมพูดอะไรหน่อยนิดนึงแล้วกัน ถ้าปรับปรุงห้องนี้เสร็จแล้ว ก็ลาคลิปกันไปนะครับ พรุ่งนี้เจอกันใหม่ ผมก็ไม่รู้จะได้เล่นอีกเปล่า <laughs> ผมก็เดี๋ยวแม่จะถามอีกไงว่าทำไมไปที่อื่นไปที่อื่นเนี่ย ผมก็ ผมก็ไม่ค่อยอยากถ่ายคลิปให้แม่เห็นเนี่ย เดี๋ยวแม่ เดี๋ยวแม่ดุ <laughs> อืมอืมที่จริงผมพ่อผมก็น่าจะรู้แล้วนะครับ แต่ว่าแต่ผมหลอกพ่อเอา <laughs> โอเค ที่เริ่มกว้างขึ้นแล้วไง โอเค งั้นก็เดี๋ยวย้ายนี่เข้ามาไว้ตรงนี้เลยดีกว่า ติ๊บ เออพอดีเด็กครบ เหล็กเอาไว้ใช้อย่างอื่นแล้วกันยังไม่ใช้นะ ปึ๊บ อืม โอเค อืมใช้กล่องไปกล่องนึงไปก่อน อืมปึ๊บปึ๊บ อ้าว ไปเปิดค้าไม้เยอะหน่อยเออไม่เป็นไรอืม ผมใช้ไม้คุ้มอยู่ โอเค ก็ผมต้องลา ผู้ผู้ชมทุกผู้ชมเอ้ยทุกผู้ผู้ชมไปก่อนครับ ซึ่งก็แค่นี้ไปแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ ก็ ไม่ต้องถามนะครับว่าทำไมผมผมถึงถ่ายคลิปไม่เกินเอยเอยไม่ถึงสิบสี่นาทีนะครับ เพราะว่าผมขี้เกียจถ่ายเลยไง พอดีผมถ่ายคลิปการ์ตูนลงมาแล้วครับ ผมต้อง ก็ถ่ายมาแล้วครับผมก็ขี้เกียจผมก็ไม่มีอะไรมากขี้เกียจถ่ายมา <laughs> สำหรับแค่นี้ก็แค่นี้ครับ สวัสดีครับ อย่าลืมใครชอบผมกดไลค์กด sub ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ ไปดูคลิปอื่นได้เลยครับ ถ้าใครอยากชมผมนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย